สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ เบสค่ะ
พวกเราเรียนคอร์ส MBA
อยู่ที่ University of Edinburgh MBA ที่นี่นะคะก็หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ business เนาะแล้วก็มีในเรื่องของ management นะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่แบบว่าเรียนในสายแบบเฉพาะทางมาก่อนนะคะ อย่างพี่เนี่ยเรียนแบบ com sci มาก่อนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเรียนแบบไม่รู้เรื่องเนอะแบบไม่รู้แบบจากสาย business หรือ management มาก่อนเลยค่ะ
ถ้าอย่าง MBA ที่นี่อะค่ะคลาสค่อนข้างจะเล็กถ้าเทียบกับที่อื่นก็มีประมาณ 50 กว่าคน แต่ว่าเขาเลือกมาดีมากๆเลยค่ะในเรื่องของ nationality ก็คือหลากหลายไม่ได้มีชาติไหนที่เหมือนกินไปครึ่งคลาสอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คือค่อนข้างแบบหลากหลายจากทั่วโลก
ในส่วนของวิชาเลือกที่นี่เนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความสนใจแล้วก็ความถนัดนะคะ
ใช่
อย่างพี่เนี่ยก็จะเลือกเป็น negotiation นะคะ แล้วก็ มี new venture creation ด้วย new venture creation จริงๆ แล้วมันก็คือเป็น entrepreneurship อะค่ะ เริ่มที่ negotiation ก่อนเนอะ negotiation เนี่ยมีความน่าสนใจในแง่ที่แบบว่าเราจะได้แบบเล่นแบบบทบาทสมมุตินะคะ ก็คือการเรียนเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนแบบ lecture อย่างเดียวนะคะ เราก็จะแบบเหมือนเป็น practice ด้วยนะคะ ให้แบบเหมือนเราฝึกจริง ๆ เลยว่าในสถานการณ์ที่เราจะต้องเนี่ยไปต่อรองเจรจาต่อรองเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง อีกวิชาหนึ่งเนี่ย New Venture เนี่ยก็จะเป็นเน้น practice เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเข้มข้นมากก็คืออยากจะเป็นผู้ประกอบการอย่างเงี้ยค่ะ มีไอเดียของ business นะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาฝึกนะคะ แล้วก็มีให้ pitch ด้วยต่อหน้าคณะกรรมการนะคะอันนี้ก็คือแบบเหมือนเราก็จะได้ฝึก practice เนอะในการแบบไป present อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง soft skill คือได้เยอะมากๆ เพราะว่าที่เนี่ยเน้นงานกลุ่มเยอะ
อืม อืม
แต่ละกลุ่มอ่ะเราเลือกไม่ได้ เพราะว่าเขาก็จะจัดมาให้เราเนาะมันก็จะมีความหลากหลาย ในเรื่องของ background เรื่องของ nationality คือเราก็จะได้ทำงานกับคนที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะแต่ละคนมันเขาก็มีลักษณะนิสัยที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่เราก็แบบเราก็มีการแบบเปลี่ยน
เราก็ต้อง ใช่ต้องเปลี่ยนวิธีการที่เราทำงานด้วย
ไปเรื่อยๆด้วยเนาะอืมอืม
soft skill คือได้เยอะมากๆค่ะ ก็เป็นมหาลัยเก่าแก่ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ranking เนี่ยก็คือเป็น top 20 ของโลกเลยในหลายๆสถาบันที่เขาจัด rank นะคะ
เรื่องแบบ facility เนาะที่แบบเขา provide ให้เนาะมหาวิทยาลัยอะค่ะ ถือว่าแบบมีครบเนาะในการที่จะแบบเหมือน support ในการเรียนนะคะ แล้วก็ในการแบบใช้ชีวิตนะคะ ในมหาวิทยาลัย
อย่างห้องสมุดที่อยู่ตอนนี้ค่ะโซนนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่ก็จะเปิด
อืม
24 ชั่วโมง แล้วก็โซนที่เป็นห้องสมุดนะคะก็เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะมานั่งทำงานได้อย่างอยู่ได้ถึงเช้าเลย แล้วก็ห้องสมุดนะคะจะมีโซนที่มันเป็นโซนเงียบ แล้วก็โซนที่สามารถพูดคุยได้ค่ะ เวลาที่จะ discuss กับเพื่อน
คือเขา concern เรื่องสภาพจิตใจของนักศึกษาด้วยคือไม่ใช่แค่แบบเหมือนเรื่อง push ในเรื่องของแบบวิชาการอย่างเดียวนะคะ แบบถ้านักศึกษาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของแบบมีความเครียดจากการทำงานจากการเรียนเนี่ยค่ะก็สามารถแบบติดต่อที่ปรึกษาได้นะคะเป็นแบบเหมือน counselor เนาะเป็น mental สำหรับ mental health
แล้วก็ในส่วนของ Career Support อะค่ะอย่างเช่นใน
อืม
MBA ก็จะมีวิชาที่เรียกว่า Professional Development นะคะ อันนี้คือจะรวมเกี่ยวกับพวก employability ต่างๆนะคะ เขาจะดูให้ตั้งแต่การเขียน CV เขาเขียนยังไง
อืม
ไปถึงการสร้างโปรไฟล์ใน LinkedIn นะคะ แล้วก็สร้าง connection ใน LinkedIn
มีเจ้าหน้าที่นะคะในการแบบ support เราแบบเต็มที่อ่ะอืม
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้บางบริษัทอะค่ะเขาก็จะเริ่มมีให้เราทำคลิปเวลาไปแนะนำตัวเวลาจะ interview ก่อนที่จะ interview ค่ะ
อืม
เพื่อที่เขาจะคัดคนฝึกการพูดกับกล้องว่าต้องพูดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นคอร์สหนึ่งที่อยู่ใน MBA นะคะ อันนี้ชื่อว่า Professional Development นะคะ ก็เป็นคอร์สที่แบบดีมาก การแบบ take care ดูแลเอาใจใส่ของมหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ โอเคแหละ นอกจาก Facility แล้วเนอะนอกจากแบบพวกเนื้อหาการสอนเนี่ยค่ะ ที่เขาจะแบบมีพวกแบบการเป็นอยู่ของนักศึกษาด้วย ก็คือ อย่างเบสเนี่ยมาตอนที่เรียน pre-sessional ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นช่วงที่แบบเป็นโควิดเนาะเราต้องกักตัวอย่างเงี้ยค่ะ มหาวิทยาลัยอ่ะคือกักตัวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเหมือนออกไปข้างนอกได้แบบไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเขาก็จะแบบส่งอาหารอะไรเงี้ยมาให้แบบเป็นลังๆเลยแบบมีความเอาใจใส่เนาะซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยก็คือแบบเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกแบบ เออได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีอะค่ะอืม
อืม Edinburgh ค่ะก็เป็นเมืองหลวงของสกอตแลนด์เนาะแล้วก็สถาปัตยกรรมคือสวยมากมองไปตรงไหนก็คือสวยหมดเลยแล้วก็เป็นเมืองมรดกโลกด้วย
อืมใช่ มีความเป็นทั้งเมืองก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องแบบอาหารการกินนะคะแล้วก็หรือแหล่งช้อปปิ้งหรือว่าถ้าแบบใครสายธรรมชาติเนี่ยก็สามารถแบบทำกิจกรรมแบบ hiking เดินเขาได้ค่ะอืม
แล้วก็การเดินทางในเมืองก็สะดวกมากค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเน้นการเดินเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ไกลออกไปอ่ะนั่งรถเมล์ได้แล้วรถเมล์เนี่ยก็เป็นราคาเหมา
อ่าใช่ มี ใช่แล้วก็แบบมี24 ชั่วโมงด้ว่ย
แล้วก็ ใช
ค่ะ พี่ๆ Hands On นะคะ ก็คือมีความเป็น professional มาก ๆ เลย แล้วก็มีข้อมูลแน่นปึกนะคะ ในการแบบให้คำปรึกษาตอนที่แบบเราต้องการจะเรียนต่อใช่ไหมคะน้องนิ้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของใบสมัครด้วยนะคะ ตั้งแต่ รีวิว SOP เลยค่ะ แล้วก็กรอกใบสมัครรวมถึงติดตามผลการสมัครด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะยังช่วยหาเรื่องของที่พักค่ะ ตามความต้องการของเราเลยค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการเดินทางนะคะ แล้วก็ยื่นวีซ่าแอปพลิเคชันนะคะ ในส่วนของขั้นตอนนะคะ ที่แบบมีความยุ่งยากในการสมัครเนี้ยค่ะ พี่ๆ Hands On เนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็guideline นะคะ ให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ทุกๆ process เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะมาเรียนต่อนะคะ สามารถติดต่อพี่ๆ Hands On เพื่อขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ
สนใจเรียนต่อ University of Edinburgh
ปรึกษาพี่ๆ Hands On ฟรีทุกขั้นตอนค่ะ